ไปต่อกันที่เรื่องราวของพระเอกหนุ่มโทนี่รากแก่นนะคะ ที่ก็เจอปัญหาค่ะหลังจากที่สร้างบ้านหลังใหม่นะคะแล้วก็ล่าช้าเพราะว่าเจอปัญหาผู้รับเหมาค่ะ มีเรื่องทำให้พระเอกหนุ่มโทนี่รากแก่นปวดหัวเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเจ้าตัวได้สร้างบ้านหลังใหม่ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องผู้รับเหมาทำให้ล่าช้าค่ะ โดยหนุ่มโทนี่ก็เผยว่าเสียใจที่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม แล้วก็ต้องจ้างผู้รับเหมารายใหม่ค่ะ
คือคือเราก็ปรึกษาทนายว่าเอ่อเราทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับ คือสุดท้ายแล้วเราก็แค่ได้ได้ได้แค่ส่ง notice ไปอะไรเงี้ยครับแล้วหลังจากนั้น
เราโดนโกงในลักษณะไหน
โอ้ detail มันเยอะมากครับ เราเราไม่ต้องไปพูดถึงดีกว่า ไม่ไม่ได้คุยกันเลยครับ อืม
แล้วเราจะทำยังไงกับค่าใช้จ่ายที่มันเสียไปแล้ว
จะเอาเรื่องไหมครับ
ไปแล้ว
ก็ยอมครับ ก็ยอมไป
หรอแล้วแก้วว่าไงบ้างพี่โท
อืม แก้วเป็นบอกให้เราบอกเป็นคนที่บอกให้เราแบบเออแบบเราปล่อยวางเถอะอะไรเงี้ย
ตัดปัญหาไม่อยากจะเสียเวลากับแบบไปตามไปทวงอย่างนี้หรอ
ใช่ มันเสียสุขภาพจิตมาช่วง มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งเลยที่เราแบบเหมือนเราเสียใจมากกับกับกับสิ่งที่เราได้รับอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเราก็เชื่อว่าเราก็เหมือนเอ่อ respect เขาอะไรเงี้ยครับ